เนื่องในโอกาสดาวพฤหัสย้ายราศีครั้งใหญ่ในครั้งประวัติศาสตร์ ประกอบพิธีสวดเจริญพุทธมนต์จุดเทียนอาคม พระฤาษีแสดงฤทธิ์ ประสิทธิแรงครู กำลังครู พร้อมครอบเศียรบรมครูฤาษีพรหมนารอด บรมครูผู้เรืองเวท เปี่ยมด้วยบุญยฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ เป็นบรมครูของพระฤาษีทั้งปวง เสริมความมงคลปีมังกรทอง ด้วยการจุดเทียนพญานาคราช ประทานทรัพย์ หนุนดวงโชคลาภโภคทรัพย์ ในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 2567 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรง จุลศักราช 1386 ฤกษ์พิธีให้คุณทางบุญยฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ อำนาจวาสนาบารมีสูงส่งยิ่งล้ำกำลัง ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นเวลาแห่งผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มีอำนาจวาสนา ประสิทธิแรงครู กำลังครู เพื่อหนุนดวงให้มีความสิริมงคล สำเร็จสมปรารถนาโดยง่ายตามประสงค์ ผู้เข้าร่วมพิธีจะได้รับ เทียนอาคม พระฤาษีแสดงฤทธิ์ เทียนอาคมพญานาคราชประทานทรัพย์ มหาฤกษ์มงคลประสิทธิกำลังสองครั้ง ครอบเศียรครูประสิทธิกำลัง บรมครูฤาษีพรหมนารอด พร้อมพานครูดอกไม้ธูปเทียน สนใจติดต่อได้ที่ LINE @OpenDao